ซว
จะมีใครให้แซว
เวลามันเอากันได้มันเอากันใหญ่เลย
ใช่ไอ้พวกนี้
ออกมาแล้
ไม่รู้อะไรมันจะเกิดในตอนเย็นๆตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่เสื้อแดงเหลือดีไม่ธรรมดามีขับน้ำนมแม่โขเอกนาวาอยู่ร่องน้ำแดงผายกับร่องน้ำน้ำมันสุวรรณนเลขาทีมงานของมหากอบเอาไว้ไล่บทไล่บีผายแรงแสงกับน้ำกุจุใจฝุ่นตลบกบลำน้ำป่าสักที่หน้าที่ว่าการอำเภอเสาให้ปีนี้จัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มจัดไม่มันไม่จัดจัดไม่ดีไม่เอาตายกันไปแต่ถ้าเกิดผายอย่างนี้สู้กันระยะสุดท้ายดูตอนต่อไป
ว
น้อยๆแต่เน้นคุณภาพน้อยๆแต่เน้นคุณภาพวันนี้เรือดีไม่ธรรมดานะว่าสุวรรณเลขาป๋อนำโชคเรือดีไม่ธรรมดาวัดปากบางสิทธิ์หลวงพ่อชัยอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินในขณะนี้นะว่าแม่ของแม่ของแม่ของเอกนาวาเสียนมสุเทพกาหลงเอาแล้วโว้ยดูสิว่าระยะนี้แม่ของแม่ของจะตามทันหรือไม่ทั
ทันไม่ทันทันไม่ทันต่างคนต่างพายดูซิว่าอีกจะเข้าอีกประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายดูซิว่ากดไปพายที่นำอยู่ในขณะนี้นั่นคือสุวรรณเลขาสุวรรณเลขากดไปพายเอาแล้วไว้ดูซิว่าแม่โขงแม่โขงไอ้นมหมัดเมาไอ้นมหมัดเมากดขึ้นไม่ขึ้นกดขึ้นไม่ขึ้นหมดไม่หมดและแล้วค่อยๆสโลว์ไปพายไปสุวรรณเลขาหนีหนีแล้
น
ระยะนี้ก็คงเห็นชัดเจนครับ
ว
สี่เกือบสี่ร้อยเมตรครับที่สู้กันมาอย่างเต็มที่ ในนามของสุวรรณเลขานั้นล่องน้ำน้ำเงินกระซวกดึงหนับดึงหนืดหนีนำขึ้นมาแต่แม่โขงเอกนาวานั้น ก็ไม่เคยยอมครับสุดกำลังสุดแรงเกิดและสู้เต็มที่ไม่ไหวจึงวางไปพายปล่อยให้เรือไหลเข้าเส้นชัย
ครับก็เป็นอันว่าสุวรรณเลขาครับล่องน้ำน้ำเงินครับ แม่ เราจะ